สวัสดีค่ะ ชื่อหนู KANAH นะคะ วันนี้เราจะมาพบกับช่อง YouTube KANAH ยัมมี่ คือด้วยความที่ว่าหนูเนี่ยสั่งเอ่อปกนิตยสารพี่ Jayb มานะคะ แล้วคือแบบเราชื่นชอบพี่บีมากๆเลย หรือเรียกอีกอย่างนึงว่า Jayb นะคะ ก็คือจะมาแกะพร้อมกันเลยนะคะ คือที่เราสั่งพี่บีมาคนแรกเนี่ยเพราะว่าเราชอบแกมากเลยนะคะ คือเรารู้สึกว่าแกมีเสน่ห์มากๆเลยทุกคน แทนแทน นี่นะคะเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้เนาะ เราเปิดออกมา ก็จะเจออย่างนี้ อันนี้ก็คือร้านค้าเขาแถมมาให้เรานะคะ ก็คือขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่เขาก็จะมี นี่มีนกให้ด้วยเห็นไหม นี่ก็คือเขาแถมมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังมัดผมด้วย น่ารักมากเลย นี่เราจะมาแกะกันนะคะ คือแบบวันนี้ตื่นเต้นมากเลยทุกคน ก็เลยแบบ ก็คือแบบ ครั้งแรกว่าจะไม่แกะแล้วอะนะ ก็คือแบบ เออ ก็เลยไปรีวิวให้เขาด้วย ก็เลยแกะออกมาก็คือแกะมาแค่นี้จริงๆนะคะทุกคน เนี่ยมาดูของแค่นี้เลย เพราะวันนี้ตื่นเต้นมากๆ ที่แบบ คือครั้งแรกที่แบบว่าสั่งใน Got Seven นี่ก็คือสั่งของพี่บีนี่คือคนแรกในชีวิต แล้วก็ ก็คือ ก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นติ่งวนวงแบบวง Got Seven อย่างเงี้ยนะ ก็คือแบบ คือเราเอาจริงๆเราก็ชอบทุกคนแหละ แต่ก็เราก็ชอบเขามากที่สุดอะนะ เราก็เลยแบบสั่งปกเขามาก่อน ก็คือ ร้านห่อมาให้ดีมากเลยนะคะ ก็จะมา คือทุกคนพี่บีหล่อมากเลยอะ นี่นะคะ แทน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  ว้าวว้าวว้าว นี่นะคะ คือแบบ เราชื่นชอบมากจริงๆทุกคน แล้วทุกคนดูฉันไม่คิดว่าจะมันจะเป็นอย่างนี้อะ คือพี่บีหล่อมาก เราจะมาโชว์รูปพี่บีทีละรูปนะคะ นี่เลย อุ๊ย ตื่นเต้นมากทุกคน นี่ น่ารักไหม ก็คืองานดีมากเลยอะ คือแบบตื่นเต้นแล้วก็ใจเต้นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราจะแบบ เลื่อนให้ดูทีละรูปเลยนะเผื่อแบบ ใครแบบอยากดูรูปแบบนี้นะ โอ้ย นี่นะคะทุกคน น่ารักไหมล่ะ พี่บีหล่อมากเลยค่ะ หล่อทุกรูปจริงๆเลย มีประมาณนี้นะคะที่เราชอบพี่บีเนี่ยเพราะว่าแกเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ คือเราไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนไม่อ่อนโยนนะก็คือทุกคนเขาก็อ่อนโยนในแบบของตัวเองก็แค่เราก็เราก็แค่ชอบแก ที่สุดอะไรแบบนี้นะ คือยอมรับว่าครั้งแรกที่รู้จักแกเนี่ยครั้งแรกที่รู้จักวง Got Seven เนี่ยเพราะว่า พี่แจ็คสันเลย รู้จักจากคลิปเอ่อ ที่ไป featuring ใน เอ่อ คอนเสิร์ตของนูนานูนานะคะ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็เราก็เริ่มดูมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ ใน TikTok นะคะก็คือแบบพอเลื่อนปุ๊บก็จะเจอก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะ แล้วแบบมันทำให้เราหลงรักเขาอะความจริงเราก็หลงรักทุกคนนะคะ แล้วคือใครเป็นเหมือนกันบ้างคะแบบว่า เวลาเล่น TikTok เนี่ยก็คือจะไม่กดไลค์ให้คนอื่นเลย จะกดแต่เฉพาะของ Got Seven เท่านั้นไม่ว่าใครจะโพสอะไรเกี่ยวกับ Got Seven ถ้ามันเกี่ยวกับ Got Seven นี่คือเรากดให้หมดเลยนะทุกคนจริงต่อให้เป็นคลิปเดิมๆที่เราดูมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งเนี่ยเราก็กดให้เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันน่ารักแล้วก็แบบ ดูกี่รอบก็ไม่เบื่อมันเป็นการตกหลุมรักที่แบบ คือให้ตกหลุมรักเป็นร้อยรอบก็ได้เป็นพันล้านก็รอบก็ได้อะนะทุกคนเออคือเราชอบชอบวงนี้มากจริงๆนะคือเราก็ชอบทุกคนจริงแต่ว่าเราก็ขอเก็บพี่บีไว้เป็นเมนคนเดียวนะคะ คือน่ารักมากจริงๆอะ เราจะมาจบกัน รีวิวเพียงเท่านี้นะคะไว้รอบหน้าเดี๋ยวตอนนี้เราสั่งรูป การ์ดนะคะเขาเรียกว่าอะไร นี่สักอย่างเนี่ยแหละ เดี๋ยวของจะเข้ามาเราก็จะมารีวิวให้ดูเลยว่าแบบเออแต่ละรูปเป็นยังไงแต่แบบนี้ ติดตาม ติดตามชมกันด้วยนะคะ ฝาก ฝากช่วยดูแล้วก็เออช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ว่าแบบคือตรงไหนที่ควรแก้ก็คือแบบ คือตอนนี้อาจจะยังพูดไม่เก่งเพราะว่าเป็นคลิปแรกจริงๆทุกคน ก็คือแบบ ขอคำแนะนำอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็แบบเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย